สวัสดีเหล่า Survivor ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาหยิบน้องยูรินะ ไม่ได้เล่นยูรินานแล้วอะ ตั้งแต่ยูริถูก nerf กล้องไปก็ไม่ค่อยหยิบยูริเหมือนแต่ก่อน มันทำให้ฉันไม่มีแรงบันดาลใจในการเล่นเลย หลังๆฉันจะไปหยิบมิวมิวแล้วก็ตัวผู้ชายซะมากกว่า วิสนดาวแมนชั่น ฉันเอา perk ไอ้นี่มาด้วยนะ perk นั่งพักอ่ะ มันจะได้นั่งพักหรือเปล่า มันจะได้วิ่งมากกว่าฉันว่า นั่งพักแล้วก็มองหลัง อุ้ยใจตรงกันเหรอ เสียงตัวอะไรวะ อุ้ยเบล เหมือนหีบทองจะอยู่ตรงนี้ นั่นว่าแล้ว เวลาเอา perk มองหลังมาทีไรชอบลืมตัวหลอดว่าตัวเองเอามา แล้วก็ไม่ได้มอง สิบแปดเมตร นู่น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 โอ้โห ตาแดงก่ำเลย ปักไปก่อนแล้วกัน ทำไมมันเหมือนอยู่แถวเนี้ย อ๋อ นาเป้เป็นคนหาของ อีมีเมลจุกอยู่เหรอ โอ้ยจริงด้วย โอเค ตรงนี้บังว่ะ โอ้ย สวดแตก โอ้โห ไล่มิวมิวยาวเลย <laughs> เมียมันโกรธอะไรเปล่าวะ ไม่โดนอ่ะ มิวมิวสู้ๆนะคะ มันสวดพิธีนี้แหละยาวๆเลย โอ้ยอีกแล้ว มัวแต่มองคนอื่นเขา เบลโกรธอะไรมิวมิวเปล่าวะแค้นอะไรมิวมิว นู่นนู่นนู่น โอ้ยเดินทันแล้วนั่นน่ะ มิวมิววิ่ง สวดต่อไปค่ะ ถ้าไม่ได้สักพิธีนี่มิวมิวคงโกรธแน่เลย คนไล่มิวมิวยาวเลยอ่ะ ไหนอ่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว อ๋อ เหี้ย มันเอามิวมิวอีกแล้วอ่ะ โอ้ย มันมาอะไรกันแถวนี้วะ จริงๆพิธีจะเสร็จนานแล้วฉันสวดแตกเอาแตกเอา สองพิธีแล้ว เสียงใครอะไรแถวนี้วะ โดดมาเพื่อน อืม ไปไหนอะ เมื่อกี้ก็โดดมาตรงนี้นะ มิวมิววนอีก มิวมิวรู้ ทุกคนต่างช่วยมิวมิวกันทั้งนั้นตอนเนี้ย เบลแค้นอะไรวะน่ะ เฮ้ยน้ำมนต์เหลือหนึ่ง มิวมิวโดดเพื่อน อุ้ยตาย แล้วเขาทำไมไม่ไปเซตอีกพิธีหนึ่งวะ เอาไงต่อ ถ้าฉันชุบมิวมิวมามิวมิวต้องขิดแน่เลย ของพิธีโน้น ฉันว่าฉันฆ่ามิวมิวแน่ มิวมิวตายแน่ ยูริเต้นยั่วได้ไหมอ่ะ อยากเอายูริไปเต้นยั่ว ไปสวดดีกว่า น้ำมนต์สองเองเหรอ ทางลงทางไหนวะ ยานะคะ ทางลงมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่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 
พุทธัสสะ
สวดด้วย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมสุขติ
อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว
สัน
อย่าเพิ่งตายนะ
ปัจจุปันนาสัญจะเสตินะโม
ไว้
สุขโตจะตนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาภูตาปริตาปโรคตาอคเน
ฉันฆ่ามิวมิว อุ๊ย ทางขึ้นทางไหนอะทีเนี้ย อึ๊บ โอ้ย ประคำอยู่ไหนวะเมื่อกี้ อุ๊ยอุ๊ย เหี้ยเอ้ย เอาไงดีวะ ฉันตายแน่ๆบอกเลย ย่ามันมาถูกทางอีก เมื่อกี้ยาอยู่ตรงนั้น ชิบหายแล้วไล่ฉันยาวแน่เลย เดี๋ยวเอ้ยมันมานาเป้ช่วยด้วย ยาอยู่ตรงนี้นี่ฉันจำได้ แล้วมันหายไปไหน ยีออฟจะขิดแล้ว เฮียเอ้ย ออฟ ออฟหนีไปออฟ อุ้ย สอง หนึ่ง โอ้ยตายแล้ว ชิบหายแล้วเอาวิญญาณออฟออกยังไงวะเนี่ย ตรงนี้เก้าสิบเก้าได้ไหม สู้ไม่ได้แล้วล่ะ อุ๊ยอุ๊ยนะเป้ ออกได้ไหมอ่ะ เอาไงดีวะ ใจก็อยากออก มันใกล้ตายหรือยังวะน่ะ ผูกสายสิญจน์ก่อน ฉันโดนได้อีกกี่ทีนะ อุ๊ย มันเป็นหน้าแดงแล้ว ต้องเอาวิญญาณออกแล้ว ชิบหายแล้วข้างล่างอีก เชี่ยเอ้ย ออกแล้วเด้อ ประตูอยู่ไหน อ้ายกาแฟตาย ลาก่อนนะ มันช้าตรงที่เรามัวแต่เล่นตอนมิวมิวจุกนั่นแหละน่าเสียดายมากเลย อุ๊ย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย